ฮาลเดนเฟงเซลคือชื่อของเรือนจำที่ถูกจัดอันดับให้เป็นเรือนจำที่ดีที่สุดในโลก ตั้งอยู่ในเมืองฮาลเดนประเทศนอร์เวย์ค่ะ ใช้เวลาก่อสร้างนานกว่า สิบ ปี เพราะทางการนอร์เวย์เขาบอกว่าไม่รีบ เนื่องจากอัตราการก่ออาชญากรรมในประเทศมีน้อยมาก เรือนจำแห่งนี้ใช้งบประมาณในการก่อสร้างกว่า สองร้อยห้าสิบสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ เจ็ดพันหกร้อย ล้านบาท ตั้งอยู่บนเนื้อที่กว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ไร่ ยิ่งใหญ่อลังการไหมล่ะคะ สิ่งแรกที่ทุกคนจะสัมผัสได้เมื่อมาเยือนเรือนจำแห่งนี้ ก็คือบรรยากาศที่ร่มรื่นค่ะ ไม่มีกลิ่นไม่พึงประสงค์อย่างเช่นกลิ่นปัสสาวะลอยมารบกวน แต่กลิ่นที่มาแทนที่ก็คือกลิ่นของอาหารหอมๆที่ลอยมาจากชั้นเรียนทำอาหารของนักโทษ ซึ่งนักโทษคนไหนที่ไม่ได้เข้าชั้นเรียน ก็สามารถทำกิจกรรมอื่นๆ อย่างเช่นเล่นดนตรี ออกกำลังกาย อ่านหนังสือในห้องสมุด หรือจะพักผ่อนในห้องพักที่แสนสะดวกสบายก็ได้ ซึ่งห้องพักที่ว่านี้ก็มีแบบสองห้องนอน ไว้สำหรับนักโทษที่ต้องการพักกับญาติญาติ เวลาที่ญาติญาติเดินทางมาเยี่ยมก็ได้ด้วยเช่นกัน โดยผอ.ของเรือนจำแห่งนี้กล่าวไว้ว่า เรือนจำของนอร์เวย์มีความพิเศษมากกว่าเรือนจำที่อื่นๆ เพราะว่าที่นี่เคารพในหลักสิทธิมนุษยชน ดังนั้นคอนเซปต์หลักของการออกแบบสร้างเรือนจำแห่งนี้ก็คือ การสร้างสภาวะแวดล้อมให้ใกล้เคียงกับด้านนอกมากที่สุดค่ะ จากสภาพแวดล้อมโดยทั่วไปตอนนี้เราลองมาดูที่ห้องคุมขังนักโทษกันบ้างค่ะ ซึ่งห้องขังแต่ละห้องจะมีหน้าต่างบานยาว เพื่อให้ทุกคนได้มองเห็นบรรยากาศด้านนอก รวมถึงการรับแสงแดดยามเช้าที่ส่องเข้ามา โดยภายในห้องนั้นจะมีทีวีจอแบน และตู้เย็นขนาดเล็กไว้คอยให้บริการ และทุกๆห้องคุมขังประมาณ สิบถึงสิบสอง ห้อง ก็จะมีห้องนั่งเล่นและห้องครัวขนาดใหญ่ให้นักโทษได้ใช้รวมกัน ซึ่งการตกแต่งนั้นเหมือนกับโชว์รูมของร้านเฟอร์นิเจอร์ชื่อดังอย่างอีเกียเลยทีเดียว สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่หลายคนอาจคาดไม่ถึง นั่นก็คือผู้คุมที่นี่เขาไม่พกปืนกันค่ะ เพราะมันจะดูเป็นการข่มขู่และสร้างความห่างเหินให้กับนักโทษมากเกินไป นอกจากนี้ผู้คุมครึ่งหนึ่งของที่นี่ยังเป็นผู้หญิงอีกต่างหาก เพราะเจ้าหน้าที่เชื่อว่าจะช่วยลดความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้นกับนักโทษได้อีกทั้งกิจกรรมยามว่างของนักโทษและผู้คุมที่นี่ก็คือการเล่นกีฬายามบ่ายค่ะ โดยผู้คุมทุกคนย้ำว่าพวกเขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อสร้างบรรยากาศของการอยู่อาศัยแบบครอบครัวให้ได้มากที่สุด เพื่อให้นักโทษทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น หลังจากออกจากเรือนจำแห่งนี้ไป